ดราม่าเดือดปุดๆ ไฮโซแชมป์โชว์ได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ชาวเน็ตสงสัยทำไมถึงได้ฉีด หลังจากสหรัฐอเมริกาบริจาควัคซีนไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสมาให้ประเทศไทย โดยกระทรวงสาธารณสุขจัดสรรให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าจำนวน เจ็ดแสน โดส พร้อมยังได้จัดสรรให้กับประชาชนด้วยประมาณ หกแสน กว่าโดสล่าสุดไฮโซแชมป์จิรัฏฐ์ได้โพสต์ภาพใน ไอ จี เป็นภาพหลังไปฉีดวัคซีนมาค่ะ พร้อมแคปชั่นว่าเข็มที่หนึ่งผ่านไป แฮชแท็ก ไฟเซอร์ นอกจากนี้ยังโพสต์ภาพใน ไอ จี Story เป็นรูปสถานที่ที่ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์มาด้วยค่ะ หลังจากโพสต์ภาพดังกล่าวไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาสอบถามจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่สงสัยว่าเพราะเหตุใดไฮโซคนดังถึงได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ และได้ฉีดในโควต้าอะไรกันแน่ อย่างคอมเมนต์ที่ว่าฉีดไฟเซอร์ที่ไหนคะ ถ้าที่ไทยทำไมได้คะ อยู่ในเจ็ดกลุ่มโรคเหรอคะ อันนี้สงสัยเฉยๆนะคะ ทำไมได้ไฟเซอร์ จะเดินทางไปต่างประเทศเหรอคะ ทำไมได้คะ ท้องหรือเปล่านะ ชอบความไม่ตอบคอมเมนต์ว่าทำไมได้ไฟเซอร์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย